จักรแก้วนี่แหละจ้ะที่เราจำลองมาแล้วจะอัญเชิญใน วันที่1 มกราคมพุทธศักราช ปีใหม่ ปี 2551 นั่นนะจ๊ะก็เป็นตัวอย่าง เรื่องราวโดยย่อ ซึ่งมีรายละเอียดอีกเยอะแยะแต่สรุปได้ว่าต้องสั่งสมบุญ มากพอ ในระดับที่ยุคนั้นไม่มีใครมากในโลก และไม่ใช่เฉพาะโลกชมพูทวีปโลกทั้งสี่ทวีปทั้งสี่หมายถึง โลกที่อยู่รอบๆเขา พระสิเนรุหรือเขาพระสุเมรุซึ่งเป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาและ ดาวดึงส์ จนมีอุตรคุรุทวีปปุพพวิเทหะอปรโคยาน แล้วก็ชมพูทวีปอยู่ตามทิศ ต่างๆนะจ๊ะ แล้วเราอาจจะเรียกมนุษย์ต่างดาวก็ได้ แต่ว่าสวยงาม ไม่ใช่รูปร่างหน้าตาเป็นลึกกือ มีเรื่องราวกันอีกเยอะแยะที่เราจะต้องศึกษา มนุษย์ที่มีตัวตนจริงๆที่เป็นกายหยาบ อีก3ทวีปต่อไปนะจ๊ะแต่ในอรรถกถาก็บอกว่า อุตรกุรุทวีปนี่จะหน้ากลมเหมือนจาน ดวงจันทร์อย่างนั้น ปุพพวิเทหะจะรูปร่างเหมือน หน้าตา เป็นสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมไม่จำไม่ได้เลย
สามเหลี่ยมครับผม
สามเหลี่ยม
หน้าไข่หน้าไข่ครับ คล้ายๆครับ
ข้างแหลม ถ้า อปรโคยานก็สี่เหลี่ยม ชมพูทวีปนี่คละกัน มีหน้ารูปไข่ ไข่อะไรอีกเรื่อง ก็คละกันนะ แต่เราจะได้เข้าสังเกตว่า เมื่อบุญมากที่สุดในยุคนั้นก็ต้องเป็นผู้ปกครอง ทวีปทั้งสี่ และการที่จะได้มาด้วยรัตนเจ็ดต้อง ทำกายวาจาใจบริสุทธิ์ด้วยการ รักษาอุโบสถศีล หรือศีลแปด จนกระทั่งใจบริสุทธิ์ใสและอธิษฐานจิต และรัตนะ ทั้งเจ็ดก็ได้ช่อง บังเกิดขึ้นด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ทำไว้